ดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ ช่วงนี้มีหนูๆโทรมานะครับ ว่าอยากจะมาเรียนกับอาจารย์สมศักดิ์ ขอฝากไว้นิดนึงครับว่าเธอจะมาเรียนนี่ถ้าเธอไม่เป็นอะไรเลยนะครับแล้วมาเรียนนี่ยังลำบากเธอต้องฝึกพื้นฐานมานิดนึงก่อน การฝึกพื้นฐานนี่ก็ไม่ได้ยากอย่างเช่นกลพวกเสกเหรียญหายจำได้ไหมครับเสกเหรียญหายนะฮะก็จับเข้ามาดูที่มือครับ ลองฝึกตัวนี้ก่อนครับว่าฝึกให้ได้ไหมเอาเหรียญนะครับจับขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเสกนะครับแล้วปุ๊บมันก็หายไป แล้วก็แกล้งไปจับที่หูใครก็แล้วแต่ จำได้ไหมครับดูก่อนนะครับ อีกทีนะครับเสกเหรียญหายนะครับจับปุ๊บลองไปฝึกตัวนี้ก่อน ฝึกแล้วคล่องแล้วนะครับพอเป็นพื้นฐานหน่อยแล้วค่อยมาเรียนครับหนูหนูเล่นไม่ฝึกอะไรมาเลยแล้วไม่เป็นอะไรมาเลยเนี่ยเวลาฝึกแล้วเนี่ย เวลาพอครูสอนหรืออะไรนะมันจะเปลืองค่าชั่วโมงมากนะครับ จริงอาจารย์สมศักดิ์ก็สอนไม่ได้แพงหรอกอาจารย์สมศักดิ์เสียดายแทนพ่อแม่แล้วอย่าไปตื้อพ่อแม่บ้างเรียนในคอมก็ได้นะครับฝึกมันให้พอเก่งพอเป็นแล้วแล้วค่อยมาเรียนกับอาจารย์สมศักดิ์จะคุ้มค่ากว่า ถ้าใครสนใจจะมาเรียนนะครับ ก็มาที่อุดมสุขนะครับจตุจักรส่วนใหญ่จะไม่ได้สอนนะครับก็จะไปขายอุปกรณ์เฉยๆอุดมสุขการเรียนก็คือไม่ได้รับเยอะก็เรียนตัวต่อตัว นะครับ เดี๋ยวหนูอาจจะพาเพื่อนมาแถมเพื่อนให้1คนนะครับที่จะมาช่วยดูหรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มาอีก1คนก็ได้มาช่วยดู นะครับก็จะไม่ได้คิดเงิน ใครเรียนขยันขยันเรียนเก่งๆนี่อาจจะแถมให้ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงด้วยโดยที่ไม่คิดเงินนะครับ ฝากเลย ช่วงนี้อาจารย์ศักดิ์ดีใจมากว่ามีอาจารย์มายากลหลายๆคนเริ่มมาสอนให้ฟรีแล้วแล้วสอนดีมากๆนะครับออกมาเป็นเบสิกนะครับมองดูแล้วใน เน็ตเราก็มีคนเริ่มสอนให้ฟรีแล้วรู้จักให้บ้างครับ ก็เหมือนหนูเช่นกันรู้จักให้ ความรักกับคุณพ่อคุณแม่ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่ให้หนูมากๆแล้วหนูก็มาตื้อท่านอยากจะมาหาอาจารย์ศักดิ์เหลือเกินมาได้ครับแต่ต้องพอเก่งหน่อยไม่ใช่ไม่เป็นเลยแล้วมาก็ไม่มีประโยชน์ ถ้ามาแล้วเก่งแล้วมาหาอาจารย์ศักดิ์อาจารย์ศักดิ์สอนให้ครับแต่อย่าหวังอาจารย์ศักดิ์มากมายเพราะอาจารย์ศักดิ์ไม่ใช่นักมายากลอาจารย์ศักดิ์เป็นแค่ครูคนเดียวนะครับเป็นอาจารย์คนเดียวที่ ลักษณะว่าชอบมายากลแล้วก็พอที่จะสอนเธอได้เท่านั้นเองนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ